เพิ่นบ่ค่อยสบายพี่น้องหลานชายน้องบอลเป็นหวัด แต่บ่ได้เป็นอันโควิดดอก
เออ
อืม
Är klar?
ค่ะค่ะ
หนึ่งสองสาม
สองสาม <laughs> หยอกอีกสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามื้อนี้พามานั่งอยู่ในอันนี้เลยเพราะว่าแพทย์สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเฮ็ดหยังหัวจ้ะแพทย์สิพาพ่อแม่พี่น้อง มาสับปลาสิมาเฮ็ดลาบปลาพ่อแม่พี่น้องจ้าจะมาเฮ็ดลาบปลาทำลาบปลานะจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตสับปลาก่อนมื้อนี้สิเฮ็ดลาบปลาให้ลูกชายลูกชายบ่ค่อยสบายเฮ็ดลาลาบปลาแล้วก็เนี่ยเราก็เอามาหั่นหั่นจังซี่เนาะพี่น้องลาบปลาแล้วก็จะเฮ็ดผัดอะไรผัดกวางตุ้งผัดผักกวางตุ้งน้ำมันหอยเด้อจ้ะเด้อผัดแบบผัดคะน้าเดี๋ยวสิพาผัด อันดับแรกเราก็สิมาสับสับปลาให้ละเอียดก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องจ๋าลักษณะประมาณนี้แหละเดี๋ยวขออนุญาตสับปลาก่อนนะคะมันเสียงดังพ่อแม่พี่น้องจ๋าปลาตัวน้อยๆของเฮานี่ลาบแต่พอกินเนาะเสียงดังในจังน้อยเด้อพ่อแม่พี่น้องพ่อบ้านเพิ่นสมเครื่องล้างจานแพทย์เฮ็ดเครื่องล้างจานแล้วพังแพทย์มาล้างเตาอบเพราะว่าเตาอบอบปอกอบปลานะพี่น้องหั่นหั่นหั่นแล้วก็สับเนาะเสียงดังสับให้ละเอียดเด้อเด้อจ้ะเด้อแล้วเราก็สิไปอูกับกับน้ำคั่วให้มันแห้งแล้วก็เดี๋ยวเราสิมาลาบกัน เรียบร้อยแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะนี่ลักษณะนี้เด้อจ้ะเด้อแล้วเราก็สิไป เขาเอิ่นว่า เขาเอิ่นว่าไป อันนี้น้ำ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 ต้มสุกเนาะจ้ะเนาะไปคั่วนะแม่พี่น้องคั่วให้แห้งแล้วเราก็สิเอามาลาบกันเนาะไปไปติดตามรับชมกันเลยจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าสวัสดีจ้าอย่างเป็นทางการค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้ามามาบัดนี้จ้าพ่อแม่พี่น้องนี่เห็นบ่เมนูของเฮาผัดกวางตุ้งจ้าสิผัดใส่น้ำมันหอยแล้วก็ปลาเฮาสิมาลาบเนาะจ้ะเนาะพ่อแม่พี่น้องจ้าเครื่องอะไรก็เตรียมไว้หมดแล้วค่ะนี่นี่นี่ต้นหอมผักซี่หอมแดงแล้วก็ใบมะกรูดแล้วก็นี่เป็นช่วงนี้กินแต่เมนูปลานะจ๊ะเป็นทอดปลากับหนึ่งปลาที่บักแก้วแล้วก็บักนาวเฮาก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องมามาที่นี่มาลงมือกันเลยนะคะสิพาพ่อแม่พี่น้องมาจัดการเลยเนาะตั้งน้ำให้เดือด น้ำเดือดแล้วเราก็ เอาปลาของเราลงไป อันนี้เลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องบ่ได้ยากเมนูลาบปลาง่ายค่ะแต่ว่าฟักให้ละเอียดเด้อจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้อง อัน ฟักให้เพิ่นละเอียดแหน่จักหน่อย สิเฮ็ด มาดามก็สิบ่ได้กินโซ่เด้อสิเฮ็ดไว้ให้ลูกสิซิมโซ่แต่ว่าสิฟ้าวไปป่าพุ่นเด้เพิ่น อากาศดีจังซี่จ้างมาดามเราก็บ่อยู่ผู้บ่าวแพ้ก็กินกาแฟกัดดังก๊อบก๊อบก๊อบอยู่นั่นผู้บ่าวแพ้ เอาน้ำมันก่อน ถ้าใส่น้ำมันหอย ใส่เต้าเจี้ยวมีบ่บุนี่เต้าเจี้ยวห่วยน้ำมันคือกระเส้น น้ำมันหน่อยเดียวพอไม่ต้องเยอะ น้ำมัน น้ำมันนี่สำคัญพี่น้องค่ะมันเหียใส่เฮือนใส่ซ่านต้องเฝ้าเสร็จมันเป็นห้อยเพราะว่าบ้านแพทย์มันเป็นไอ้นี่นะมันเป็นไม้ อันตรายเติบอยู่จ้ะ โอ้ย เอาสีดาพ่อเฮา พ่อบ้านส่งกาแฟให้ เราบ่ได้ส่งดอกพี่น้องเราซื้อสำเร็จมาแล้วก็มาใส่น้ำแข็ง เราก็มาถามแพทย์ดีดี ส่งคือจะเอาสีส่งให้ล่ะ กินกาแฟบ่ล่ะปะ แต่ก็ว่ากินกาแฟเย็นเด้เพิ่นว่า ใส่พริกลงไปเลยค่ะ น้ำมันพันเดือดสามารถดามใส่แบบ กินลงท้องคือเก่านะ พอเดือดเดือดขากหลายมันสิฟุ้ง เราสิ นี่ เอาเดือดแล้วข้าวเดียวบัง เดือดแข่งกันพ่อแม่พี่น้อง เมนูจากธรรมชาติอีกแล้ว คนไหนมาดามถึกได้เลย <laughs> คนร้ายก็ถึกได้ <laughs> ขำๆเด้อพี่น้อง <laughs> มาดามเราก็ <laughs> จอกหลอกเบาไปเด้อ ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ นี่ จัดการลงไปเลย น้ำก็ใส่ได้อยู่ดอก น้ำมันล้างสะอาดแล้วเนาะ ผัดไว้ให้ผู้บ่าวกินจ้ะ เราก็จะใส่น้ำมันหอยลงไปเลยเพราะว่า ผักตัวนี้ พอลวกๆแล้วก็เอาขึ้นเลยพี่น้องมันเดี๋ยวขันข้าวผัดโดนหลายมันจะเละมันสิเละจ้ะมันสิเละ เละไม่อร่อยต้องเอาพอลวกๆ รสดีหน่อยนึง หน่อยเดียวอีหลีเด้อแต่มันจะเข้ม เค็มแล้วแต่ไม่อร่อยนะ ชูรสแล้วแต่ผู้ใดมากเด้อชูรสหน่อยนึง ชอบน้อยก็ใส่น้อยชอบเยอะก็ใส่เยอะ บ่ใส่เต้าเจี้ยวดอกผัดแบบนี้ล่ะ เราขันใส่เต้าเจี้ยวลงไปก็มีรสชาติเลยพี่น้อง แต่อย่าใส่หลายเดี๋ยวมันสิเค็มเพราะว่าเขาใส่เครื่องเคียงอันนั้นอันนี้แล้วโอ้ยเต้าเจี้ยวไปสิเบิดแล้วใส่เพราะมันมีนัวๆแซ่บๆมาจ้ะเนาะ น้ำตาลหน่อยนึง บอลแล้วค่อยจะว่าผัดแค่พริกบางบ่ใส่หลายใส่หน่อยเดียวพอ Kan du filma mig, va? อย่าให้แฟนแฟนแล้วถ่ายเบิ่งด้วยจ้ะ Tager billede af den der. Den her. นี่ได้พี่น้อง ก็แซ่บ
Brænd ikke på den der, hva'?
ฮะ
Brænd ikke på den der, hva'?
ไม่ไม่
Hvad er det for noget, den der?
Fisk
Nå.
jeg skal lave ลาบลาบปลา
La par, hva'?
Ja, ลาบปลา
La par.
ลาบปลาลาบปลา Du skal smage, ja?
Mm.
เธอต้องซิมแพทปะ เดี๋ยวใส่เกลือลงไปหน่อยนึง มังละลิเซลนะ มันสิได้ดับข้าวนะจ๊ะเนาะ
Oh,
โอ้ยเราอย่างเข้ม
ikke for meget, hva'?
นี่เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องผัดซ้ำนี่แหละ น่ากินไหมคะ จะแซ่บป่ะจ๊ะ หือ แค่นี้แหละเรียบร้อยเดี๋ยวสิซิมให้เบิ่งเด้อเย้สเมย์อะ
Mm.
เห็นปะ เสร็จไปแล้วหนึ่งเมนูค่ะ ตั้งไว้ข้างกระทะแบบนี้เลยเพราะว่าเดี๋ยวให้ องค์ไส้มากิน แล้วตื่นยังบุนี่ได้ยินเสียงแล้วล่ะเพิ่นบ่ค่อยสบายพี่น้องร้านไส้น้องบอลเป็นหวัด แต่บ่ได้เป็นอันโควิดดอก อืม ให้ตากล้อง อืม
Mm, meget godt, ja.
อืมแซ่บ
Mm.
แซ่บเพิ่นวะอืมเอาซะเมนูนี่ได้บัดแซ่บครับพี่น้อง
Hvor mange pik var?
อืมเฟ้มพริก
Oh.
พริกจักเม็ดเพิ่นถามหาหน่วยเพิ่นปะปิดไปจังซี่ขยับมานี่ เสร็จไปแล้วหนึ่งเมนู
Ủa?
เอากุ้งหมอนลูกมาแล้วบอกละนี่แม่พัดนี่ไปให้ มาซิมเร็วมาซิม
สวัสดีครับ
เจ็บคอป่ะลูกเอ้า
ไปด้วย
พัดยันอันนี้บ่เพราะว่าบักลาเป็นหวัดแซ่บบ่
Ja, meget sød.
Kommer lidt stærkt senere, ja.
อย่าทำมันดูแซ่บ
เอาไปดิฮะ
นี่อันนี้ศิลาปลาเอานี่ไปไหว้บุญไม่ซึ่งให้แม่นะลูกไปนี่ศิลาปลาสุกแล้วล่ะนี่สุกเรียบร้อยแล้วหั่นหอมหน่อยๆก็ให้แม่เดี๋ยวให้มันสุกอีกหน่อยนึง
Er det for det her?
Nej, øh, det er den her, det er fisker, så jeg har den i
Stykker.
ซื้อก็สับสับสับให้มันละเอียดนี่เรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องมามามาเบิ่งวิธีการเด้อโพซี่อ่ะเออแนวตักเขาอยู่ใส่เนาะเบิ่งเด้อพี่น้องมาเบิ่งเด้อวิธีการลาบปลาของมาดามเด้อนี่ตักออกมาลาบปลานะจ๊ะแบบบ้านเฮาน่ะหนูเคย กินบ่ลาบปลาตองหึ
Hvor hvor vi hun hun
บ่มีละบักม่วงเอา มา
Hvem har lært dig at lave den der, hva'?
อุ้ยเอ็ม Den her
Din mor, hva'?
ja, min mor, jeg kender godt, hvordan kan lave. Og så jeg har gem. Og så en af fan kunne fortælle mig igen, ja.
Åh,
Så jeg husker.
okay.
แฟนแพทถามผู้ใดสอนให้เธอเฮ็ดก็เลยว่าอันฉันหูอยู่ว่ามันมันเฮ็ดได้เฮ็ดจังใดเพราะว่าแต่น้อยๆพ่อแม่ฉันก็เคยยายฉันก็เคยพาเฮ็ดสู่กินบัดนี้แต่ว่าฉันลืมว่ามันสามารถเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ได้หลายอย่างป่าก็เลยว่าแฟนคลับก็บอกมาฉันก็เลยนึกได้อีกเทื่อนึงฉันก็เลยมาเฮ็ดเนี่ยก็เลยว่า บอกเล่าเนาะเพิ่นถามเพิ่นว่าคือหูอืมนะเสร็จแล้วก็บีบบักนาวใส่ได้อจ้ะเด้อบีบมะนาวบักหลาเตรียมเดี๋ยวเด้อบักหลาเตรียมคนเอาเอาส้มแห้งบ่ลูกหลา
Ja, ส้มแล้วเผ็ด
ส้มและเผ็ดเอาบักเอาพริกมา
อืม
ส้มและเผ็ดไปสั่นเออเอาพริกมาเออพริกใส่เลย
Ja.
ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปอีก
Sindssyg, mand.
อีกซ้อนหนึ่งบ่
Ja.
Død, hva'?
มาอันนายเด็กดื้อดูฮะมาเอาชูรสมาลูก
Puha.
Fordi det er godt næse, ja.
Åh, ja.
เอาชูรสมาใส่
Slå covid ihjel og ihjel, ja.
ชูรสน้ำปลา เอาปลาแดกใส่หน่อยจักหน่อยบ่
Mm.
ปลาแดกมันค่อยแซ่บ
Dræbe covid.
Ja.
ชูรส
Øh. Hvor gammel fisk det?
เออ น้ำปลา
Vi mangler mango.
Mangler vi mango?
ข้าวคั่วด้วยลูก ข้าวคั่วด้วย Ja, men vi har
Bare tag din knallert og kør der, ja.
lime. Nej, sådan mango den dur ikke.
Ah.
นี่ข้าวคั่ว อยู่นี่ลูก
Hvorfor ikke?
Nej, det kan også lille.
Det er ikke sådan, skal være meget ung og meget sur.
Åh.
ขออนุญาตอันนี้ตักเลยข้าวคั่ว อืม
Jeg kan købe æble, hva'? Kan man også bruge æble?
Nej.
Ja, men skal være kan, men det er ikke sur.
Kan man godt?
Skal være sur. อืมพี่น้องเอ้ ย
Sur æble har man også, sur æble.
คำแน่มาสเกะอืม Ja, tæt på nå ja.
Ligner lat mu, ja.
อืมดีนะลาบหมูอย่าอันนี้ลาบปลาเด้อลาบหมูลาบปลาซีสอูอย่าไล่แล้วว่าลาบหอย <laughs> ลาบหอยข้าง อันนี้ลาบปลา เดี๋ยวเดี๋ยวสิให้สองพ่อลูกนี่ซิมให้เบิ่งเด้อแต่อันดับแรกให้มาดามซิมก่อน
Hvad skal vi spise nu? Det kan lige.
เนี่ยกินกับข้าวอันเดียวข้าวเฮาก็มีข้าวเหนียวข้าว เจ้าก็มี
Du har lavet en ny, eller hvad?
อ่ะแบบว่า varm denบอลmen vi har ikke. Man kan godt spise alligevel.
Åh, ja.
อืมมันซิมก่อนพี่น้อง อืมแซ่บ
Mm. Jeg har puttet tre i den der.
เนี่ยมันแซ่บแซ่บหลายอืม
Hva? Skal, skal man passe på med covid, ja?
กินไปโหลดเพราะว่าแม่กับบ่ใส่มันหนูไหม
Skat.
บอลหายโควิด
Åh, hvordan ved du det?
Måske. Mm, ikke stærk.
อื ม
Åh.
แซ่บไปดูพ่อ
Nej.
เยอะบังอะลูกดูบัง อะ
Bange for den der ske, ja.
ไงเอส เม่อุ้ย
Fordi alle sammen, jeg har alle sammen covid nu, ja. Kun mig, der er ren.
<laughs> นาย
Det er ikke så stærk.
Åh.
เอาให้ลุงเด้อเดี๋ยวแม่ถ่ายลุงไปบอลเกียร์ไดสเม่ครับดูโก้ได้ <laughs> แสบแสบพ่อแม่พี่น้อง เอาให้ลุงนะลูกไอเอาตักให้เราหน่อยๆให้เราซิมหยอกลุงเพิ่น
Det der. Her.
ครับ
Bare lidt, hva'?
Vil du have mere?
Ja.
หน่อยโพดเพิ่นว่า
Ja.
อืม
Er I klar?
ค่ะค่ะ
หนึ่งสองสาม
สองสาม <laughs> หยอกอีก ว่าซื่อๆอืมคุณว่าแซ่บบ่ เอ็กโซแซกสิ มาพ่อแม่พี่น้องบัดนี้บักลาเอาถ้วยมาตักแบ่งกินเด้อลูกเด้อแม่กับลุงสิออกไป สิออกไปทำมาหากินแล้วลูกจ้ะพ่อแม่พี่น้อง อุ้ยน่ากินมากก็แซ่บค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋ามาเด้อมาเด้อบัดนี้ กินน้ำบักลาเด้อเออตักแล้วก็เอาแนวมางุ่มไว้เด้อลูกเด้อเออ กินไปเลย กินไปเลยลูก
เอาแบบไม่ใส่นี่
แม่สิไปอันเก็บผัก
โอเค
แม่สิไปเก็บผักเก็บหญ้าแม่ปลาเปื้อหยังของเก่าเฮาก็เหลือหลายคลิปนี้ก็ฝากไปซ้ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋าไปละจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าให้บักลากินข้าวก่อนเนาะ นำเมนูเด็ดๆของเรามาฝากกันกล่องไปใส่เนาะบัดนี้ นำเมนูเด็ดมาฝากพ่อแม่พี่น้องเมนู อาหารจาก ธรรมชาติที่เฮาหามานี่แหละจ้ากดไลค์กดแชร์ไปเรื่อยๆให้MADAM HED MUSHROOM กับเกยสวยเด้อจ้าเด้อ Enjoy Lifestyle in Denmark จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าขอบคุณหลายๆจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บสวัสดีจ้าอยู่ดีมีแห้งเด้อจ้าเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้าบ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้านะจ้า มองวันว่ายังบ่จบที่แรกว่าสิไป ไปหาอันเก็บผักเก็บหญ้ากันไปป่า แฟนแพทว่าเอ้าแล้วฉันแล้วฉันสิบ่กินดิเอาเพิ่นหิวข้าวแพทก็เลยอุ่นข้าวแล้วลาบปลาให้เรากับผัดผักให้เราพ่อแม่พี่น้องจ้าแพทก็สิกินด้วยกันนั่นล่ะ กินโลดลูก
ครับครับ
เนาะลาบปลาแม่สุดยอดอีหลีเลย
คิดฮอดไทยหน้าเลย
เดี๋ยวแม่เอาข้าวให้ลูกกินเรื่องก่อน
อืม ใส่แม่ใส่นี่ว้าเลยเหรอแม่
นิดเดียวเองน้ำตาลน่ะ
แม่ลองมึงที่มืออะ
แม่ฮู้แล้วแม่ซิมแล้วแม่ก็ว่ารสชาติมันโอเคอะเพราะว่าแม่กินรสนี่ไง มันก็บ่ได้หวานมากได้อล่ะลูกแต่ว่าผักมันหวานอยู่แล้วเนาะ
อืม
เอาผัดผักให้ลุงนะ แล้วก็ลาบปลาให้เพิ่น ของแฟนแพท
ผัดมดแดงอะไรนี่เนาะ
อืม
ผมนึกว่ากินมดแดง
เรากินได้เบิดเลยพี่น้องเอ้ยแฟนแพท สองเมนูสุดแซ่บก็จะได้พ่อแม่พี่น้องจ๋ามามามากินน้ำกัน มาแซ่บน้ำกัน กินข้าวเหนียวกับผัดผัก
ยืนกินแบบ
ยิ้มกินอ่ะ
ยืนตั้งแต่เมื่อวาน
ที่แรกแม่ก็สิบ่กิน กินขนมปังไปแล้ว
อยู่ท้อง
จะก็จะเศร้าคุณ ลุงเคยให้กิน ทอดปลาทอดให้แฟนกระดูกแต่หมู่บ้าน ลูกชายแฟนแผบ กินคือกัน มันกรอบมันกรอบแล้ว
อืม แก้วสิเบิดละ
เป็นมักแจ่ว กินเข้าไป แซ่บสุดยอด สมกำลังดีเนาะ
อืม ไปเบิ่งเครื่อง
โซโซ อันนี้บ่แม่นเบียร์เด้อพี่น้องแพทย์บ่กินเบียร์เด้อกินได้อยู่แต่ว่าแพทย์บ่ค่อยมัก น้ำกดลงมาจากอันนั้นมันเป็นฟองซื่อๆเพราะมันเป็นไอ้ กาแฟ พ่อแม่พี่น้องสิว่าเบียร์บ่แม่นเด้อ
อืม
คุณหาบานมาสิ
อืม กลับมาอย่าไปยิงกับปอม
มีบ่ล่ะ
อืม
เดี๋ยวจัดคลิปยิ่งกระปอมตามล่าหากระปอม เนาะ
บ่มีรถเครื่องแล้ว
อืม โอเคสเต็ป ไปถามว่าโอเคบ่โอเคเพิ่นว่า กินเป็นเบิร์ดพี่น้อง อืมแม่นควมน้องบอลหวาน เนาะ ฟังด้วย จะกรอบแห้งแบบ ผักมันกรอบมันหวานแล้วเนาะ
อืม
ปลาอุ่นหรอบ่
แล้ว
ข้าวนี่หนึ่ง สูตรมาดามหนึ่งนิ่มข้ามวันข้ามคืน <laughs> บ่ต้องอุ่นยาก นิ่มเบิ่งความนิ่ม แพทบ่ได้แช่ข้าวยากเด้อพี่น้อง ต้มน้ำเลยตื่นเช้าขึ้นมา ต้มน้ำร้อนๆราดเลย กาแฟไว้ครึ่งชั่วโมงบ่ได้แช่ข้ามมื้อข้ามคืน ครึ่งชั่วโมงแล้วก็ ก่อนสินึ่งก็เอาล้างล้างที่มันเป็นเมือกออกให้เบิดจนว่าเหลือเม็ดข้าวใสจิ้งลิ่งหั่นล่ะ แล้วก็มานึ่งไฟอ่อนๆค่อยๆนึ่งนิ่มดีคัก มันแซ่บบักแก้ว บักแก้วบักเขือเทศน้องบอลมากมาก แซ่บอีหลีพี่น้อง เมนูจากธรรมชาติ บ่ได้ซื้อเพราะแม่ ซื้อแต่เครื่องปรุง ประหยัดใจกับประหยัดกับพี่น้องเอ้ย
อยู่อีสานน่ะรวย
เพราะว่าหยัง
มีแต่ของกิน
ของกับแพงเนาะ น้ำมันกับแพง แพงแต่บ้านห้องผู้หญิงกับแพง เขาเคยซื้อกระสอบละ สองร้อยยี่สิบ ขึ้นเป็นสองร้อยแปดสิบ ค่ะ
แตกวะ
อืม เผ็ดขึ้นนะ
อืม มันsmells godt.
กินไปกินมาแล้วก็เก็บ For stack อะไรลิ Vil du have ah kage lidt små kage?
Kage.
De hjælper.
Nej. Jeg bliver ikke mere.
Jeg samme slik, ja.
Jeg mere, jo mere du spiser, så kommer stærk mere, ja.
Nu kom det fra.
Det var fra hendes veninde.
Nå, det.
Ja, det
บินวันนี้นะมัว คือมืดค่ะ ในกล่องมืดคักบ่พี่น้อง โอ้ยแซ่บแท้ ที่แรกเพิ่นว่าสิบ่กิน
Wow. กินเห็น
อือ แซ่บอีหลี
ครับ
พี่น้อง มื้อแลงเรากินต่อเนาะ มันแซ่บมันแซ่บ กินได้เบิดมื้อละเฮา
ขับไปให้ไปหา ขุดกระปู แม่จำได้ไหมตอนนั้นนะที่แม่แม่ขุดกระปูแต่แต่แม่เห็นกบและ ต้องร้องไห้
อืม สมัยก็คือ แบบเมื่อบ้าน เมื่อบ้านเพื่อนกับบ่ได้ว่า สิไป ในหมอกในเมืองได้พี่น้องให้กับลงทงลงทา พาลูกพาหลานลงทง คนมันติดชีวิตติดแบบนี้พี่น้องอยู่ไสก็คือกันแบบนั้น อยู่บ้านยาเด็กหน่อย อยู่เมืองกลาง ก็ไปหาเก็บผักของเก่าเขา นั่นให้ที่เขาโลดนะ บักเขือผักสอกผักซี่ทุกอย่างล่ะพี่น้อง บักแตงโมสิ เพียงแต่ว่าสมัยตะกี้น่ะบ่ได้เฮ็ดคลิป บ่ฮู้จักของ YouTube สมัยตะกี้ หาอยู่หากินมากมาก เป็นจังสีมาแต่ใดได้ได้ เพราะอยู่กับยายยายเลี้ยงแต่สมัยเด็กหน่อย แม่ไปงานเทพแล้วก็พาลงแต่ทงเนาะ เลิกเรียนมาก็ไปหดสวนหดสวนกับเก็บผักเมื่อบ้านขุดกระป๋อขุดอีปูหยังไปเอาหัวเอากล้วยนำนะพี่น้องเสียหญ้าม่วนค่ะ
แต่แต่แต่ไม่นี่แม่ให้ไปแล้วอะว่า
อืม
ฮะ
อืมแม่อิ่มอ่ะ
อืม
อืม ลาไปอีหลีแหละพี่น้อง กินให้อิ่มแล้วลูกเด้อ
แล้ว